การ AUDITION ที่ดุเดือดกำลังจะเริ่มขึ้น Zygote Official Season ทู กำลังเฟ้นหาหนุ่มหล่อสาวมั่นที่ชื่นชอบและมีความสามารถทางด้านการร้องเพลง เพื่อเข้ามาเป็น New Generation in ZYGOTE Official Season ทู และในปีนี้นอกจากการเปลี่ยนรูปแบบรายการแล้ว ยังมีการเปลี่ยนคณะกรรมการจากเดิมมีเพียงแค่ สาม ท่าน แต่ในปีนี้เรามีกรรมการถึง ห้า ท่านด้วยกัน จะมีใครบ้างไปชมกันครับ กรรมการท่านแรก คุณไอคาเซ founder ของ Star Music Group ผู้หลงใหลในเพลง Neo Soul มาพร้อมกับเสียงร้องที่น่าหลงใหล มีเสน่ห์ และเทคนิคกอสเปลกีตาร์อันเป็นเอกลักษณ์ ที่หากจะฟัง sound แบบนี้ต้องคุณไอเท่านั้น กรรมการท่านที่สอง คุณโซราริ นักร้องสาวพลังบวกที่มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงได้อย่างหลากหลายแนว ทั้งลูกทุ่ง สตริง สากล และอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมให้คำแนะนำผู้เข้าแข่งขันทุกคนในปีนี้ กรรมการท่านที่ สาม คุณการ์ตูน นักดนตรีสุดเก๋าผู้อยู่เบื้องหลังการทำเพลงให้ค่าย Zygote Official มาอย่างยาวนาน พร้อมคอมเมนต์ตรง ชัดจัดเต็ม ให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกคน โอ้ยเปียก กรรมการท่านที่ สี่ คุณยีปอย นักร้องสาวชาวร็อก artist สุด cool จากค่าย Zygote Official ผู้มาพร้อมกับเสียงอันเป็นเอกลักษณ์และสไตล์ที่แตกต่างไม่เหมือนใคร และยังมีประสบการณ์ในการทำเพลงอย่างล้นหลาม พร้อมลุยทุกสถานการณ์ และกรรมการท่านสุดท้าย คุณฮิมุระ เจ้าของค่าย Zygote Official และยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการปั้น Zygote Official รุ่นที่หนึ่ง ผู้ที่มีความรู้และความสามารถอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นร้อง เต้น หรือ entertain ที่มาพร้อมกับความมั่นใจเกินร้อย ในปีนี้ผู้เข้าแข่งขันต้องแสดงศักยภาพและน้ำเสียงของตัวเอง เพื่อให้คณะกรรมการตัดสิน โดยคะแนนการตัดสินจากคณะกรรมการคือ สอง ใน สาม ของคณะกรรมการ จะทำให้ผู้เข้าแข่งขันผ่านเข้ารอบต่อไป และเข้ามาเป็นเด็กฝึกรุ่นใหม่ในค่าย Zygote Official Season ทู เพียง สาม คนเท่านั้น กรรมการพร้อมแล้ว แล้วคุณพร้อมหรือยัง แล้วพบกันวัน AUDITION